ก็เป็นงานติดตั้งกล้องนะครับ เราก็จะเดินไฟจากจุดที่อยู่ใกล้นะครับ ผ่านตู้แล้วก็ใส่ท่อไปนะครับ เดินท่อ ตามแนวนี้นะครับ อันนี้คือตัวกล้องเป็นของ VStarCam ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีสองกล้องในตัวเดียว ตัวล่างดำนี่จะหมุนได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นกล้องฟิก เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกใช้กล่องยึดตัวกล้องนี่จะเป็นไซส์หกคูณหกนะครับ ถ้าสี่คูณสี่นี่ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าไอตัวชุด power supply เนี่ยมันใหญ่นะครับ จะใส่สี่คูณสี่นี่ยัดยัดไม่ลงนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้หนึ่งตัว นี้ก็ไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ติดอยู่มุมนี้ ตัวนี้ก็อยู่ด้านบนเหมือนกัน อันนี้คือข้อดีของกล้องที่มีสองระบบในตัวเดียวกันนะครับ ด้านล่างจะเป็นหมุนได้รอบตัวนะครับ ด้านบนจะเป็นกล้อง fix อันนี้ก็ fix มุมนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ จริงๆตัวกล้องสามารถบิดออกบิดเข้าได้ด้วย แล้วแต่มุมที่เราต้องการนะตามนี้นะ เราก็จะเดินท่อตามแนวไปนะครับ นี่ก็คืองานที่เราติดตั้งนะครับ เก็บแล้วก็มีกล่องเหมือนเดิมครับ เราก็จะมีชุดกล่องสำหรับจำไฟเข้าตัวกล้องนะครับ จากจุดไฟบ้านที่เขามีอยู่นะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึดแคมยึดตามจุดที่จะต้องยึดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ปล่อยตกท้องช้างนะท่อก็ต้องมีระยะในการยึดแคมที่ตามภาพนี้เลยครับ ประมาณอย่างน้อยก็หนึ่งเมตรต่อหนึ่งจุดนะครับนะอันนี้ก็คือตัวกล้องที่ติดตั้งนะครับ ผม VStarCam เหมือนกันนะครับ